พี่แน่ใจเหรอคะว่าพี่จะซื้อบ้านจริงๆอะแน่ใจดิพี่คิดมาดีแล้วเดี๋ยววันนี้พี่ขอตัวก่อนนะ ในที่สุดพี่ก็จะมีบ้านเป็นของตัวเองแล้วนะคะทุกคน แล้วเจ้านายมาทำอะไรที่ธนาคารเนี่ย วันนี้ฉันจะมาถอนเงินให้หมดบัญชีไปเลย ขอถอนเงินค่ะ
เออถอนเท่าไหร่ครับ
ถอนหมดบัญชีปิดบัญชีไปเลยค่ะ
อ๋อโอ้โหสักครู่นะครับปิดบัญชีเลยเหรองั้นรอแป๊บนะครับเรียบร้อยแล้วครับว่าแต่ทำไมคุณผู้หญิงถึงได้ถอนเงินเยอะขนาดนี้ล่ะครับไม่ทราบว่าจะเอาเงินไปทำอะไรหรือครับ
คือว่าหนูจะไปซื้อบ้านนะคะ ไปเจอบ้านมือสองราคาดีมากๆเลย
โอ้อย่างนั้นเหรอครับแต่ผมมีบ้านที่ดีแล้วก็ราคาถูกคุณผู้หญิงสนใจไหมครับ
อย่างนั้นเหรอคะ งั้นฉันไปดูบ้านกับคุณก่อนก็ได้ค่ะ
เชิญขึ้นมาเลยครับ
อ้าว แล้วธนาคารล่ะคะ
ปล่อยไว้แบบนั้นล่ะครับเรื่องคุณผู้หญิงสำคัญกว่า
เฮ้ย นั่นตำรวจ แล้วเขามาทำอะไรที่ธนาคารของคุณนะคะ
อ๋อเขาก็มาดูแลรักษาความปลอดภัยตอนที่ผมไม่อยู่อะครับไม่ต้องกังวลใจไปคุณผู้หญิงรู้ไหมครับว่าการวางแผนน่ะสำคัญถ้าวางแผนไม่ดีอาจจะเป็นเหมือนคนนั้นก็ได้นั่นน่ะกู้เงินไปสิบล้านเอาไปใช้จ่ายสิ้นเปลืองสุดท้ายต้องมานอนอนาถ
แล้วฉันจะวางแผนยังไงดีอะคะ
ยังไม่ต้องเชื่อผมก็ได้ครับดูอย่างผู้ชายคนนั้นดูสิครับเอาเงินไปเที่ยวหมดภรรยาก็เลยไม่ให้เข้าบ้านตลอดชีวิต
ไม่นะที่รักโอ้ไม่
โอ้โอ้ระวังหน่อยสิหนู
แหมลุงขับรถไม่ดูตามาตาเรือเลย
อ้าวไอ้หนูเธอไม่ได้บาดเจ็บหรอดูสิดูทำกับลุงได้เอาล่ะครับคุณผู้หญิงตอนนี้ก็ถึงบ้านที่ผมตั้งใจจะนำเสนอให้กับคุณผู้หญิงแล้วนะครับบ้านหลังนี้ไงครับเชิญเข้ามาด้านในเลยครับ
ว้าวบ้านสวยจังเลยค่ะ
เชิญเลยครับเชิญเลยครับ
บ้านยังสภาพใหม่อยู่เลยนะคะว่าแต่ทำไมบ้านหลังนี้เขาถึงได้ปล่อยขายล่ะคะ
เชิญคุณผู้หญิงรับชมบ้านรอบๆก่อนนะครับ
เอ้าแล้วสรุปช่างมันเถอะบ้านสภาพดีแบบนี้เจ้าของคงจะไปต่างประเทศละมั้ง
แหมคุณผู้หญิงเนี่ยมองการไกลดีจริงๆเลยนะครับ
อุ๊ยมีคอมพิวเตอร์ด้วยหนูขอเช็คหาข้อมูลบ้านหลังนี้หน่อยได้ไหมคะ
จริงๆแล้วคุณผู้หญิงไม่ต้องเช็คข้อมูลหรอกครับผมเล่าให้ฟังก็ได้ประวัติของบ้านนี้เนี่ยแต่ก่อนนี้มีผู้หญิงคนหนึ่งที่ท้องแก่มากๆอาศัยอยู่ในบ้านหลังนี้นะครับ แต่แล้ววันหนึ่ง อยู่ดีๆไฟก็เกิดดับ
นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ลูกจ๋า ไม่เป็นไรนะไม่ต้องดิ้นนะจ๊ะ โอเคเดี๋ยวแม่จะไปหาสวิตช์ไฟก่อนนะ เอ๊ะ ไฟสำรองก็ยังใช้ได้อยู่นี่นา แต่ทำไมไฟถึงดับมืดตื้อแบบนี้เนี่ย แล้วเมื่อไหร่คุณจะกลับมาบ้านคะ ฉันกลัวจังเลยลูกจ๋าไม่ต้องดิ้นนะ
ผู้หญิงคนนั้น อยู่บ้านคนเดียว ในขณะที่ไฟดับ เขาก็พยายาม ที่จะเอาชีวิตรอดในคืนนั้น
เฮ้ย นี่มันบ้านของฉัน มันไม่มีอะไรหรอกนะ โอเค ลูกจ๋าเดี๋ยวแม่จะเล่นเพลงกล่อมลูกเองนะ
ผู้หญิงคนนั้นตัดสินใจไปเล่นเปียโนแต่ว่ามันก็ไม่ดังเพราะว่าไฟสำรองเริ่มจะหมดแล้ว
ลูกจ๋าแม่ขอโทษทีนะ นี่เปียโนเสียหรือเปล่าเนี่ยทำไมมันไม่มีเสียงอะไรเลย โอ้ยลูกจ๋าอย่าดิ้นสิจ๊ะ โอเคเดี๋ยวแม่จะหาอะไรให้ลูกกินดีกว่านะ
ทันใดนั้นเอง ก็มีเสียงก๊อกน้ำ ดังขึ้น
ใครมาเปิดน้ำทิ้งไว้เนี่ย บ้าบอที่สุดเลยสงสัยก๊อกจะรั่ว
เธอไม่ได้เอะใจอะไรเลย เมื่อไฟมาเธอก็ไปเล่นคอมพิวเตอร์ เล่นเกมที่เธอชอบและหลังจากนั้น เธอก็กลายเป็นศพอยู่ในบ้าน
เฮ้ยทำไมบ้านหลังนี้มันสยองจังเลยอะคะ แล้วอย่างนี้มันจะมีผีในบ้านนี้หรือเปล่าอะ
ผีน่ะมันไม่มีแต่มันจะมีคนตายเพิ่มที่นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะคะคุณธนาคาร คุณอะไรของคุณเนี่ยคุณจะมาทำร้ายฉันทำไมอะ
<laughs> จะหนีไปไหนแม่หนู ของดีและถูกมันไม่มีในโลกหรอก
เฮ้ยอะไรของเขาเนี่ยอยู่ดีๆตามฆ่าเราเฉย
อยู่ไหนจ๊ะอยู่ไหนอยู่ไหน
เฮ้ยทุกคนทำไงดีอะ
ออกมาเดี๋ยวนี้
เฮ้ยมันยืนอยู่ตรงนั้น
<laughs> คิดหรอว่าจะหนีฉันไปได้นะเธออยากได้บ้านหลังนี้ไม่ใช่หรอฉันจะยินดีขายให้ถ้าเธอเอาชีวิตมาแลกเธอไม่ต้องเสียเงินสักบาทเลย
ชีวิตไปแลกเหรอบ้าไปแล้ว แล้วครอบครัวของฉันมันจะเป็นยังไงตาบ้าเอ้ย
เธอว่าใครบ้า
ไม่นะไม่
<laughs> เท่านี้ก็เรียบร้อยทีนี้เธอก็จะอยู่ที่นี่ตลอดไป เฝ้าบ้านให้ฉันด้วยนะ <laughs> ได้เวลาแล้ว
แล้วตอนนั้นมันจะไปไหนเนี่ย โหยทุกคน ผู้ชายคนนี้นะคะ แบกศพของพี่มาหาลูกชายเฉยเลย
ลูกรัก วันนี้เนี่ยพ่อมีขนมมาฝากด้วยนะ แล้วทำไมลูกต้องมาตามหาบ้านด้วยล่ะ เรามีบ้านอยู่แล้วนะลูก
หนูไม่ได้ตามหาบ้าน หนูตามหาแม่ แม่อยู่ไหนอะพ่อ หนูอยากให้คนไปเลี้ยงเราอยากมีแม่
อ่านี่ลูกกินซะแล้วก็เลิกพร่ำเพ้อถึงแม่ได้แล้วถ้าลูกอยากได้แม่ลูกก็มีพ่ออยู่ทั้งคนเนี่ยพ่อเป็นทั้งพ่อแล้วก็แม่ให้ได้ในเวลาเดียวกันนะ เลิกพร่ำเพ้อพรรณนาหาแม่แล้วขึ้นมากอดพ่อเดี๋ยวนี้
พ่อ
เลิกร้องได้แล้วถ้าไม่เลิกร้องพ่อจะเอาแกไปอยู่กับแม่แกเดี๋ยวนี้ล่ะ มา ไปกินสิ่งที่พ่อหามาให้ดีกว่านะ สรุปแล้วคุณจะไปไหมครับเนี่ยยืนคิดนานจัง
คือว่าเออ
บ้านผมมาใหญ่นะครับราคาก็ถูกถูก
<laughs> ขอบคุณนะคะสำหรับข้อเสนอดีๆแต่ว่าหนูขอผ่านดีกว่าค่ะพอดีว่าหนูเลือกบ้านที่ถูกใจเอาไว้แล้วอะค่ะ ขอบคุณนะคะขอตัวก่อนนะคะเออขอให้คุณขายบ้านได้ไวๆนะคะ ส่วนหนูเออไม่มีธุระแล้วขอตัวกลับบ้านก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคุณคุณคุณกลับมาก่อนดิเฮ้ยอะไรเนี่ย โถ่เว้ย
ไปอยู่ด้วยกันเถอะนะ